สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำเมนูหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูที่ผมหั่นไว้นะครับ เป็นเนื้อย่อยเป็นมันเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ กระเทียม ใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วแต่สูตรใครนะครับ ใส่ไม่ใส่แต่นี้ผมใส่ด้วยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ตำเลยครับ ทีนี้เราก็ตำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะครับ นี่นะครับไม่ต้องละเอียดมากแล้วก็ ใส่ไปในหมูเลยครับ ลูกสาวบอกว่าพ่อทำอร่อยทำเผื่อด้วยวะ เสร็จแล้วนะครับ ตามด้วย น้ำมันหอย แล้วก็ พริกไทยป่น แล้วก็ เกลือ ผงนัวนิดนึง แล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ โดยใช้ มือขยำเลยครับ ทำเองกินเองนะครับไม่ต้องกลัวครับขยำได้เลยมือ ล้างไม่ล้างก็มือเรา ตอนนี้ก็ หมักเสร็จแล้วทิ้งไว้สักครู่นะครับไปเตรียมกระทะก่อนครับ เราก็เตรียมตั้งกระทะแล้วนะครับให้น้ำมันเดือด นิดนึงนะครับ แล้วเราก็ใส่หมูที่เราหมักไว้นะครับ ลงไปทอด ใส่ลงไปหมดเลยครับ แล้วเราก็หาฝาหม้อมาปิดไว้นะครับ กันน้ำมันมันกระเด็นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทอดรอไว้สักครู่หนึ่ง ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาก่อน วู้ วู้ กลับด้านมันบ้างครับ ยา ทอดต่อ ทอดต่อ มาเปิดแลกันหลาวตี้ ไอ้ยาลังกา แค่อีจุกแล้ว หมูทอดเรา ให้มันกรอบๆ สักนิดก่อนครับ นะ ให้มันกรอบอีกนิดก่อนครับ เป็นอันว่าจะโอเคแล้วนี่ครับ เนี่ยนะ หอมทั่วบ้านทั่วเมืองนี่ ทอดเสร็จแล้วครับ หมูทอดกระเทียมพริกไทยครับผม มาจากมืดสักนิดนะครับ มาดำๆ เพราะมันมืดครับ เดี๋ยวหยิบขึ้นมาจากอันนะชิมนะครับ นี่เลยครับ นี่ออกมาที่สว่างแล้ว ว้าย ร้อน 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 ฟินนะครับ หวานหวานมันมันเค็มๆ นะครับ เผ็ดจากพริกขี้หนูสดนะครับ อีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นเดียวไม่พอ ร้อน เฮ้ย สุดยอดครับ